โอเคครับวันนี้มาถ่ายรูปกันครับผมมาถ่ายที่เดิมที่ประจำของเรานะฮะวันนี้มาถ่ายน้องโมพามาตากแดดแดดกำลังร้อนเลยเดี๋ยวทำท่าเซ็กซี่ซี่พี่หน่อย ใครที่จะดูภาพเซตเต็มไปดูได้ในเพจห้องเชือดนะครับส่วนท้ายคลิปจะทิ้งไว้สัก 3-4 รูปเนาะเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเซ็กซี่ให้ดูด้วยโอเคฮะ